อ้าววันตลาดนัดนะจ๊ะวันนี้วันอังคารจ้าอังคารพิเศษนะครับแดดออกเนาะ ฝนตกมาหลายมื้อแล้วเอาฟ้าวซักผ้ากันนะครับแล้วก็ บ่ได้ว่างก็มาย่างตลาดนัดกันนะคะอู้อันนี้น่ารักจังเลยนี่ โอ้ สินค้าหลากหลายเหมือนเดิมจ้านี่นะครับ โอ้มื้อนี้คนหลายคนหลายคึกคักนะครับ อืมสุดยอด <coughs> ชเวบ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  <laughs> อ่า ปลาปลาปลา
ปลาด้วยจ้าปลาเล็กปลาปลาเลยด้วยจ้า
โอ้
80 บาทจ้า80 บาท 80 80
โอ้มีบักเขียบนะครับเออบ่ได้เห็นบักเขียบโดน อืม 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 ครับนี่แท้ๆอ่างใหญ่มาก อืม <laughs> เออ วันอังคารแต่ว่าคนหลายนะครับคือคักดีนะมื้อนี้นะโอ้บักถั่ว นี่นะครับ อืม กะปูกะปู โอ้เต็มถุงเลย ปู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  ยังอยู่ที่ตลาด นัดไทยลาวนะครับ มาร้านแม่ซอสปลาเผานะครับสวัสดีแม่ซอสนะครับ เจอแม่ซอสพอดีแม่ซอสสวัสดีครับ <laughs> มามามา
ลงไปไหนเนาะนี่เนาะ
จ้า นี่นะครับเดี๋ยวลงให้พี่น้องเพจได้เมืองกัน นี่นี่นี่ขอชมเนี่ยนะครับแม่ซอส
จ้า
นี่เขามีขอบคุณ จ้า แซ่บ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 เพราะหลายคนว่าอยู่ว่าออกพรรษาจะมา ก็ขึ้นฮอดบ้าน จ้าเพิ่นมีน้ำพริกน้ำยานะครับ น้ำปน นี่นะครับ แล้วก็วันนี้เขาเมื่อกี้นี้เขาได้แล้วนะครับปอเปี๊ยะหนึ่งชุด จ้านี่คุณพี่คนสวยกำลังใส่ถุง ปอเปี๊ยะทอดกรอบๆใหม่ๆจ้าแซ่บๆนะครับ โอ้อันนี้เป็นชุดน้ำพริกเหรอครับ
ป่นค่ะ
อ๋อ
ผักลวก
อ๋อเป็นปนอ๋อปนกับผักลวกอ๋อขายชุดเท่าไหร่ครับนี่
20 บาทเลยจ้ะ
20 บาทโอ้โหแพงปนกับผักลวกนะครับเออได้ปนแล้วกับผักลวก
20 บาท
โอ้ชุดใหญ่20 บาท แล้วก็อุ้ยขนมแต่แซ่บ
ขนมโบราณขนมกล้วย
ขนมกล้วยขนมฟักทองนะครับ
ผัดหมี่โบราณ
เอ อผัดหมี่โบราณด้านนี้ นี่ผัดหมี่โบราณ จ้า นี่
ยั่ว
นี่ยั่วๆจ้ายั่วๆผัดหมี่โบราณนะครับ เออ อ่าโอ้เอาถุงหนึ่งนะครับ เออไปกินกับตำบักหุ่ง
ใส่20 บาทพอไหม
จ้า
จ้า
อ๋อ
เอาว่า
เอา10 บาทนะครับ10 บาทเพราะเขาหลายละ <laughs> จ้า นี่นะครับ10 บาทก็ขายนี่ครับ เพราะว่าเขากับข้าวหลายอย่างอ้ายกินอันละเล็กละน้อยเอ้า นี่นะครับ อ่า10 บาทก็ได้หลาย นะครับ แวบ อ๋อเขาก็มีตำบักหุ่งแล้วเนาะมีส้มตำปลาเผา แล้วก็ นี่กับข้าวลาวก็มีกับข้าวสุกก็มีนะครับตอนเช้าเข้ามาสวยแล้วจะเบิดแล้ว แล้วก็ของกินของขนม จ้า
ใส่ถุงเดียวกันไหม
ได้ครับได้ครับ ใส่ถุงด้วยกันเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขายนะครับ ร้านแม่ซอสปลาเผานะครับ นี่ก็อยู่ในโดมนะครับพี่น้องมันจะเป็นป้ายใหญ่ๆบอกอยู่ แม่ซอสปลาเผานะครับ นี่จะมีคนขายขนมครกนะ จ้า <laughs> จะเก็บ มาเดินตลาดนัดกันต่อนะคะ แล้วเราเจอน้องเมษาจ้าจ้าเอ จ้าเอจ้าเอ
ดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าก่อนไม่จ้าแล้วล่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
อ๋อกำลังกินอันนี้อยู่ โอ้มีคนใส่แมสด้วยใส่แมสด้วย อืม <laughs> เหรอกินด้วยกินด้วย กินด้วยกินด้วยกินน้ำแน่กินน้ำแน่
ยัง
<laughs> น่ะน่ะน่ะเอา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 
ไปเดิน
มาเดินเดินเดินป่าป่าป่ามาเร็วมาเร็ว
เอาสิไปใส่น่ะโอ้เป็นแรง
กำลังดื้อกำลังดื้อเดินเลยเดินเลย
ไปยัง เดินละเบิ้งแม่ยังนะ เดินเลย
<laughs> เอาเอาเอา
ไปงี้
เอาเอาเอา มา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  อืมโอ้ใส่ชุดสวยสาวกระโปรงแดง
ตกตก
ตกเด้อตกเด้อ
อุ้ยอุ้ย
<laughs> อันนี้ถ่ายห่างๆเออ
เดินไป
จ้าก็เป็นวันครอบครัวนะครับพาเด็กน้อยพาลูกหลานมายางเล่นซื้อของกัน อืม
เอามีแล้ว
อืมกรีดละกรีดอยากได้ของเล่นละ เออกรีดเป็นละกรีดเป็นละ
ตามเพิ่น ทางด้วย บ่
<laughs> นี่นี่นี่ <laughs> เออเริ่มรู้มากละ
มีเยอะแล้ว ไปไปตาม เดินเดิน
ดูปลาดูปลาดูปลา ปลา ปลา นั่งนั่งนั่ง นั่งเลยนั่งเลย
ไปจับของเพิ่นเด้อ
อืมอืมเอาดูเฉยๆดูเฉยๆ <laughs> แกเออ
แต่ยังไม่ได้มีเต็มปาก
เงียบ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 กินเก่งนะครับไปแล้วไปแล้ว อ๋อ bye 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 เดี๋ยวเราไปแล้ว
ด้วย
ว้าวเอา <laughs> เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่บ้าน นะ ทางนี้เดินกันต่อนะครับเดินกันต่อ น้องอ้อม
สวัสดีค่ะ
ขอสตรอเบอรี่โซดาจ้า
สตรอเบอรี่โซดานะคะทำให้ค่ะ
จ้า
เป็นไงพี่ได้อะไร
น้อยนี่แหละนี่หลายอย่างอยู่จ้ะ เดินเล่นเล่นมาเรื่อยๆ <laughs> โอ้มีแคคตัสด้วย
มีค่ะ
อ๋อต้นละ 20ต้นละ35ก็ไม่แพงไม่แพงนะครับนี่เพาะเองด้วยอ๋ออ๋ออ๋อเราพอเยอะๆอ๋อเราก็
อันนี้เพาะเอง ของเราทำเองไม่ได้ซื้อมาขาย
พอขายด้วยเออ ดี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 จ้ะ
มันแตกเยอะพี่ก็เลย
จ้า เนาะดีแล้วแหละเออมันแตกออกเยอะเราก็ได้แบบแบ่งปันกันไป
แบบมันไม่มีที่ ใช่มันไม่มีที่วางละ
20 บาท
ไป
35 บาทจ้าเอ
ไป
มาดูต้นไม้เหรอลูกอันนี้น้องเมษาเองค่ะ
สวัสดีค่ะคนสวย
ค่าเบิ่งบ่หวัดดี
อ๋อ
ระวังมันหนามนะคะอย่าจับนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อเล่นไม่ได้นะลูกเล่นไม่ได้
ไป